มาครับผมแพ็ค Epic สเปนนะ ตอนนี้เรามี เจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าทองก็ เจ็ดร้อย ทองกลมๆนะครับผม ก็ถ้าเป็นไปได้ Epic มาก็ดีนะครับผม ถ้าไม่ Epic ก็ไฮไลท์สัก สองสาม ตัว สี่ห้า ตัวก็ได้ <laughs> เขาบอกขอขอเยอะไปแล้ว มาทีละทองครับผม เดี๋ยวอันนี้เราเปิดเปิดค่าๆไปก่อนนะ เอ้ยเอ้ยเงียบไหมแบบนี้ เงียบนะ ใช่ปะเงียบครับผม เขาน่าจะไม่เปลี่ยนสีนะ อ่า อ่า ข้ามๆไปเถอะ ตัวที่สองเราขอใช้สูตรสักหน่อยแล้วกันนะครับ หนึ่งครับ สูตรนี้ยังคงได้ผลเสมอ สอง สาม เอ้ย เราอยากได้ใครทำไมเราไปกดชาบี้วะ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ต้อง ต้องเอาประตูใช่ไหม ประตูเหนียวใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย มาใช่ไหม มาใช่ไหมแบบนี้ ไฟแบบนี้มาใช่ไหม ใช่ป่าวะ คาซิยัส คาซิยัส เฮ้ย เอาดี เป็นไง เป็นไง มาว่ะ มาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอู้เกือบแค่ไม่ทันผมไม่รู้มันจะมาแบบนี้ เอ๊ะ เป็นไง เป็นยังไง เป็นไง สูตรนี้ได้ผลตลอด เฮ้ย สองร้อยทอง เป็นคอนเทนต์ของวัน คอนเทนต์ของวัน <laughs> มา มาคาซิยัสไปแล้ว เฮ้ย คาซิยัส เมื่อกี้เรากดชาบี้แม่งออกคาซิยัส รอบนี้เรากดคาซิยัส มันจะออกชาบี้เว้ย หนึ่งครับ สองครับ สาม เฮ้ย ถ้าเกิด เจ็ดร้อยทอง แล้วมาแบบ epic สามตัวนี่คือแบบ โอ้โห คือพี่โคแบบแจกหนักๆ เฮ้ย ผมไม่ได้นับเลขว่ะ น่าจะหดเกิน เอ้ย ไม่ได้ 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 รอบนี้ ไม่ได้ ไม่ได้ <laughs> ยังมาเปิดได้ epic ชุดนี้อีกอ่ะ เออ เอ้า ไม่ได้กดตูด อุ้ย พลาด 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 ไม่ได้แล้วคนดู ไม่ได้แล้วคนดู ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ได้แล้วว่ะ ไม่ได้แล้วว่ะ อุ้ย เซ็ง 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 เออ มาเปล่า มาเปล่า เมื่อกี้เรากด cancel ไปหนึ่งรอบแล้ว เพราะว่า เออ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป มีโอกาสนะ เงียบว่ะ <laughs> หรือว่า หรือว่ามันจะพอแค่นี้ เงียบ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 ก็ไปสิครับ เกมนี้ผมคุ้มแล้ว หนึ่งครับ สองครับ สามครับ หนึ่ง สอง เอ้ย มันมีโอกาสมานะ หนึ่ง สอง สาม เป็นไงก่อน ก่อนหน้านี้ผมพูดบอก โอ้ย เงียบอีกแล้ว เงียบอีกแล้ว เขาเริ่ม เขาเริ่มไม่ปล่อยละ เขาเริ่มไม่ปล่อยละ <laughs> ก่อนหน้านี้ผมยังพูดอยู่เลยว่า เจ็ดร้อยทองนี่ผมรู้สึกว่าผมจะได้ สรุปมันได้จริงว่ะ เออ ได้ฟาตีด้วย <laughs> ในเมื่อมันเหลือสองตัวนะครับ เราก็กดอย่างละสองแล้วกันนะ ครับ หนึ่ง สอง หนึ่งครับ สอง หนึ่ง สอง ถ้ามานี่ฮานะ หนึ่ง สอง ไป มานี่คือ โอ้ my god เอ้ย มีผู้หน่อยๆ เบาๆ <laughs> มีผู้แบบเบาๆนะครับผม เออ เปลี่ยนสีให้เปล่า ไม่เปลี่ยนให้นะ ไม่เปลี่ยนให้นะ หนึ่งร้อยสุดท้ายนะครับผม จะเป็นไปได้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สรุปออกมานี่กากเลยนะ โอ้ คง คงหมดแล้วอะ <laughs> คงหมดโควต้าเขาแล้วแหละ เออ เงียบกริบเลยว่ะ โอเค โอเค ถือว่าโอเคนะ สองร้อยทองแรกแตกถือว่าโอเคแล้วนะครับผม